รวยมาก เปิดสวนเกษตรกว้างอลังการตูนและก้อยสร้างให้น้องทะเล เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน มาพร้อมทายาทลูกชายคนโตน้องทะเล และลูกสาวในท้องแม่ก้อย ทั้งคู่ได้พาน้องทะเลทำกิจกรรมต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นกิจกรรมว่ายน้ำดำน้ำท่ามกลางพี่ๆทุกคนชื่นชมในความเก่ง ล่าสุดเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้เรียนรู้คือการเรียนรู้การเกษตร โดยสาวก้อยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว @รัชวินวงศ์ที่พาน้องทะเลลงสวนตัวเองพร้อมกับข้อความบอกว่าเกษตรกรน้อยมาเก็บผักที่สวนครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเก็บได้แค่มะเขือยาวกับกระเพราครับพ่อกับแม่ๆตั้งใจสร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรให้กับลูกๆทั้งสอง ปลูกผักที่หนูวงเล็บและพ่อกับแม่ชอบกินอย่างแตงกวาฟักทองโหระพากระเพราพริกถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะเขือยาวกระเจี๊ยบและอีกมากมายก่อนหน้านี้ปลูกแตงโมด้วยเพราะทะเลชอบกินมีลูกออกมาแล้วด้วยนะแต่ฝนตกหนักเลยตายหมดเลยพ่อกับแม่อยากให้หนูได้อยู่กับธรรมชาติและเห็นคุณค่าของเขาด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองเดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยแม่จะให้ทะเลปลูกผักแล้วมาเก็บเองนะลูกหนูจะได้กินผักสดๆไร้สารพิษเลย